สวัสดีครับ อันนี้เป็น อะไรก็เป็นกระป๋อง
กระป๋องบรรจุสำหรับเพื่อพ่น
กระป๋องเกสรตัวผู้เนาะ
เครื่องเครื่องผสม
ผสมเกสรตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ นะครับ ต่อไปเป็น วิธี ผสมเกสรนะครับ เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย
เบรกไปเบรกไปไปนี่
เอาเลยครับ เอาสดๆเลย นี่จะผสมให้ดูนะครับ สดๆนะครับ อันนี้ ตัวนี้ออกจัน โดนแล้วครับเนี่ย
นี่บ่
ครับ
ออกใหม่ๆเพิ่งผสมเมื่อเมื่อวาน
อืมมื้อนี้ผสมซ้ำ
ครั้งแรกผสมเมื่อวานครับผสมซ้ำครับตอนนี้ผสมซ้ำเขย่าเขย่านะครับ ก็พ่นลงไปอย่างนี้เลยครับนะครับมันจะออกเป็นเป็นควันไฟ นะครับมันออกแล้วครับเห็นไหมครับ
ก็บ่ยากด้วยล่ะเนาะ บาดนี้ ตัดแต่ง อีกโดนบ่ครับเนี่ย
ตรงนี้ คิดว่าจะไม่ตัดแต่งเพราะว่ามันไม่เยอะมันเป็นเกสร เเสริมเป็นเกสรออกมาเสริม
อืม
ผสมผสมเสร็จครับเรียบร้อยแต่ยังยังไม่เรียบเท่าไหร่ทีนี้ก็จะ
เรียบร้อย ห่อบ่
จะห่อ จะห่อไว้เพื่อไม่ให้ลมมาพัดนะครับ
โอ้
ไม่ให้ลมมาพัดเอาเกสรออกไปครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ปลดนะครับ พอเราจะห่อแล้วก็แก้แก้แก้มัดไว้ แล้วก็ห่ออย่างนี้ครับ ฤดูนี้เป็นฤดูลมนะครับ จำเป็นต้องห่อครับ
อืมเดี๋ยวละอองมัน
แหม่เราจะปลิวหนีถูกลมพัดนะครับ
ปลิวปลิวหนีเนาะ
เราต้องห่อไว้อย่างนี้ครับ เราใช้เศษตัวนี้แหละครับแถวๆนี้ ผู้ช่วย
เอาใบมันเนาะ
ใบผู้ช่วยจับตรงนี้ ไม่ใช่จับตรงนี้ จับแยกออกไปเลย โอเคครับเอาถึงนี้ครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เป็นอัน เสร็จแต่เพื่อไม่ให้ลมมันกระโชกพัดอีกเอาเอามาอีกอันหนึ่งผู้ช่วย ปกติผมจะทำเตรียมไว้แต่วันนี้
เอาแบบสดๆ
ทำทำสดก็เลยไม่ได้ ฉีกเตรียมไว้นะครับ
บ่มีการเตรียม
ไม่ได้เตรียมไว้อย่างนี้นะครับผูกไว้อย่างนี้
เอาแบบสดๆเลย
เมื่อกี้พ่นไปแล้วครับก็ค่อยๆหน่อยครับเพื่อให้มันไป
ผสมนี่
กัน
เอาตั้งแต่เช้า จนฮอดจักโมงครับ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาไหนกลางคืนก็ได้ครับ
อ๋อ แต่ว่าช่วงบ่ายนี่บ่ได้หรือได้อยู่
คืนก็ได้ ได้ทุกเวลา <laughs> ได้ทุกเวลาเราว่างอันนี้มาเสริมนิดหนึ่งนะครับ เกสรเขย่าเขย่าแล้วก็พ่นลงไปนี่ครับอย่างนี้
โอ้
มันออกข้างล่างครับผุดเลยแน่นอนครับ แล้วก็ กำกำล็อกไว้ครับทีนี้ ทีนี้เสร็จสิ้น อีกเจ็ดวันก็
แกะออก
แกะออกหรือไม่แกะก็ได้ครับมันจะดันแตกเอง
อืม
นะครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ
ครับผมซ้ำนะครับวันนี้ซ้ำ
ครับ